สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับตอนนี้นะฮะกับ งานที่อยู่ด้านหน้าของผมเป็นงานนะครับเคลือบแก้วนะครับแต่ตอนนี้รถที่มาเนี่ยนอกจากจะเดินทางมาเองแล้วได้ผมไม่ขับมาแล้วก็จะมีอีกหนึ่งบริการก็คือการสไลด์รถมานะครับถ้าท่านใดไม่สะดวกที่จะมานะครับ สไลด์รถมาก็ได้ครับผมยังอยู่รอรับรถทำงานให้กับท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกต่อไปนะฮะตอนนี้นะฮะพามาดูครับคันนี้เป็น Toyota Alphard นะครับถามว่า ปีใหม่ล่าสุดไหมปีใหม่ล่าสุดแหละนะครับปี 2023 เลยนะครับดูจากตัวล้อนะครับล้อลายใหม่นะเท่าที่เห็นนี่คือล้อลายใหม่ ยังไม่ได้ดูอะไรมากมายครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่า ภายในเป็นยังไงตอนนี้พามาดูรอบๆคัน นะครับ ว่าตอนรับรถเป็นยังไงนะครับ นี่สไลด์มาเลยนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะ ทำการเคลือบแก้วคันนี้แพ็กเกจ Super Coat ครับจะบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับทั้งเงาและใสและก็ไม่เหลืองด้วยสำหรับรถสีขาวเนี่ยนะฮะ อุปสรรคอย่างเดียวเลยก็คือเรื่องของความเหลืองของตัวสีนะครับตัวน้ำยาเคลือบแก้วเราไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ความเหลืองเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับผมกล้าบอกได้เลยเรื่องความแข็งเนี่ยมีความแข็งขึ้นในระดับโมเลกุลเลยนะฮะทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นนะครับ ทนต่อรอยขีดข่วนได้มากขึ้นครับต่อจากนี้ถ้าลูกค้าอยากจะไปติดฟิล์มไหนกันรอยอันนี้ก็ไปทำต่อได้แต่สีมันแข็งแล้วก็สบายใจได้เลยนะครับโอเคอันนี้ถึงขั้นตอนการรับรถแล้วนะครับอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะได้ ไลฟ์สดตอนทำงานให้อีกทีหนึ่งนะครับโอเคสวัสดี